สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ โตโยต้า ไดมอนด์ ออโต้ นะครับนำเจ้าคันนี้มารีวิวให้ฟังกันอีกรอบนะครับสำหรับ Toyota Veloz นะครับก็ออกกันมานานแล้วล่ะแต่ว่ามันมีข่าวสารช่วงนั้นนะครับที่ออกมาว่าตัว Veloz เนี่ยเครื่องยนต์ที่มีตาน้ำรั่วนะครับมันมีการปรับปรุงกันแล้วนะวันนี้จะมาชี้แจงให้ฟังนะครับก็ยังเป็นรถยนต์ที่น่าใช้อยู่ยังไงก็มาดูสเปคกันอีกรอบนะครับ ก็สำหรับ Toyota Veloz นะครับเป็น เอ็ม พี วี นะฮะขนาดเจ็ดที่นั่งนะครับก็ขนาดกระทัดรัดนะผมว่ามันเหมาะกับครอบครัวในเมืองนะเพราะว่ารถยนต์รุ่นนี้เป็นขนาด compact ที่มีขนาดเจ็ดที่นั่งนะครับแล้วก็ส่วนสูงเขาไม่เยอะเนาะเหมาะกับการใช้ในเมืองแล้วก็ครอบครัวเล็กๆนะสามารถบรรทุกได้เจ็ดที่นั่งเลยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่มีบุตรหลานเยอะๆนะครับหรือว่ามีคนชราที่ต้องแบบไปโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยรถรุ่นนี้ขึ้นลงง่ายนะอาจจะไม่ใช่ประตูสไลด์แต่ว่าตัวรถเนี่ยออกแบบมาให้บานประตูนะฮะขนาดใหญ่แล้วก็ขึ้นลงง่ายนะครับ ทีนี้มาดูการออกแบบกันอีกครั้งแล้วกันนะครับสำหรับ Toyota Veloz นะผมว่าออกแบบได้ค่อนข้างสวยงามนะ ดูแบบสปอร์ตทันสมัยนะครับตัวไฟหน้าเนี่ยเป็น multi-reflector นะครับแบบ แอล อี ดี นะฮะ ก็ให้ความสวยงามนะเขาจะแบ่ง layer ตัวไฟด้านในเป็นช่องๆนะครับหลอดด้านในเป็น แอล อี ดี เลยนะไฟ Daytime Running Light ต่างๆเนี่ยก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ตัว curve กันชนหน้าเนี่ยตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะเห็นไหมเขายังให้ตัวแถบสีโครเมียมมาจากโรงงานเลยนะครับไฟตัดหมอกมีให้นะฮะไฟตัดหมอกเป็นฮาโลเจนธรรมดานะอาจจะไม่ใช่ตัว แอล อี ดี นะ แต่ผมว่ามันก็มีประโยชน์นะผมว่าไฟสีส้มเนี่ยมันมองเห็นตัวเส้นถนนได้ชัดดีนะครับตอนกลางคืน ทีนี้มาดูการออกแบบทางกระจังหน้านะฮะตัวกระจังหน้าเนี่ยก็ดีไซน์แบบสีดำเงานะแบบ gloss black นะฮะ ลวดลายต่างๆใน detail เห็นไหมมันจะเป็นช่อง grille เล็กๆนะ โลโก้ต่างๆเนี่ยก็เป็นโตโยต้าลอยตัวขึ้นมาเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะตัว Smart เนี่ยมันจะไม่เป็นโตโยต้า Safety Sense นะครับก็จะเป็นโลโก้แบบธรรมดานะ เออกล้อง panoramic view ตัวนี้ไม่มีให้นะเพราะมันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวกันชนหน้าต่างๆในดีไซน์ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ด้านด้านล่างเนี่ยจะมีชายพลาสติกตรงนี้ ตรงนี้ก็มีข้อดีนะมันจะเป็นการดักก้อนหินเล็กๆนะครับที่จะตวัดขึ้นไปแผงใต้เครื่องนะครับแล้วก็โดนนงโดนน้ำแล้วก็กันน้ำได้ด้วยครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกเป็นยางนิ่มๆเลย เดี๋ยวผมจะเปิดตัวเครื่องให้ดูนะครับว่าแผงใต้เครื่องเขาไม่ติดตั้งมาแต่ว่าเหตุผลก็คือเขาให้ตรงนี้มาแล้วนะ พอหินมาชนเนี่ยเขาก็ดีดลงเลยนะครับไม่ได้กระเด็นขึ้นบนนะฮะ หลักๆดีไซน์ทางด้านหน้าประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับเกรดรุ่นนี้นะครับตัว Smart ก็มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะครับก็ตัวนี้ก็ หนึ่งเก้าห้า นะครับ หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับ เป็นล้ออัลลอยจากโรงงานเลยนะครับ ก็เป็นดิสเบรกทางด้านหน้านะครับ มีครีบระบายความร้อนให้นะครับ แล้วก็ระบบเสริมความปลอดภัยในตัวนี้ก็มีระบบป้องกันล้อล็อกครับ กระจายแรงเบรก เสริมแรงเบรก ควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัวนะครับ แล้วก็ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรีมีให้นะครับ ออกตัวบนทางลาดชันก็มีนะ จริงๆโตโยต้าเนี่ยพยายามใส่ออปชั่นเสริมความปลอดภัยพวกนี้มาให้ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ โครงสร้างนิรภัยต่างๆก็เป็น จี แอล เอ นะครับ ดูดซับแรงกระแทกนะครับ กรณีที่ เราชนอย่างเงี้ยตัวถังเขาจะเป็นการแบบดูดซับแรงกระแทกไว้ให้นะครับ แต่ว่าในด้านในตัว ห้องโดยสารเนี่ยจะมีคานนะครับ ก็รองรับนะครับแรงกระแทกต่างๆให้นะครับ ป้องกันการบาดเจ็บนะครับจากการชนนะฮะ แล้วก็กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟ แอล อี ดี มีให้ในตัวนะครับ ตัวนี้มี Blind Spot Monitor นะฮะ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนมุมอับนะครับ อย่างที่บอกไปรถออกแบบมาให้บานประตูขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวบานประตูนี่มี Smart Entry ให้ ถ้าเกิดสังเกตบานประตูเห็นไหม บานเขาจะใหญ่นะฮะ เปิดโอ้โห การเข้าออกนี่คือใหญ่มาก คือเป็นคนที่แบบตัวอ้วนๆหน่อยอย่างนี้ก็สามารถขึ้นลงได้สะดวกเลยนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็อรรถประโยชน์ต่างๆในตัวรถนี่ถือว่า เป็นรถที่แบบออกแบบมาเพื่อรถครอบครัว โดยเฉพาะ อ่ะผมให้ดูจุดตรงนี้กัน หลักๆเราเลยเห็นไหมน้ำเนี่ยสามารถใส่ได้ถึงสามขวดนะฮะนะขวดเล็กนะขวดกลางก็ตรงนี้มีช่องใส่ของด้านบนใส่ได้อ่ะทีนี้มาตรงนี้อีกนิดนึงเห็นไหม กลไกตรงนี้อ่ะก็ยังมีให้ใส่แก้วกาแฟพอดีเลยนะ ล็อกกลไกตรงนี้ไว้ให้ด้วยอันนี้ดีนะ เก็บเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็เล็กๆน้อยๆเห็นไหมเกะต่างๆก็ขนาดใหญ่เฮ้ตรงนี้ ช่องใส่โทรศัพท์นะเอาโทรศัพท์ใส่ไปเปิดช่องชาร์จไฟได้นะ Veloz ให้มาเยอะนะฮะอุปกรณ์พวกนี้คือออกแบบมาเพื่อครอบครัวโดยเฉพาะเบาะนั่งพวกนี้ก็ นั่งสบายนะเบาะขนาดใหญ่แล้วก็เบาะตัวนี้นะครับ มันสามารถพับได้ถึงเจ็ดรูปแบบ อ่ะมาดูทางประตูด้านหลังเห็นไหมครับว่าช่วงที่บานประตูยาวนะยาวกว่าช่วงแขนผมอีกผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตัวขนาดใหญ่นะฮะเห็นเห็นลักษณะบานประตูไหมใหญ่มากนะฮะ บานยาวใหญ่เปิดได้กว้างนะครับ สองบานนี่เห็นไหม แต่บานนี้ผมชอบนะผมมันใหญ่ดีนะฮะแล้วก็ตัวเบาะนะครับ Veloz นะครับสามารถปรับได้ถึงเจ็ดรูปแบบนะครับก็จะมี Big Room Small Room นะครับ แล้วก็ Leg Room พวกนี้นะฮะสามารถปรับรูปแบบเบาะนี้ได้เจ็ดหลักๆก็ประมาณนี้อย่างที่บอกว่ามันตอบโจทย์ท่านผู้ชมที่ยังไงมีลูก นะครับไปส่งลูกโรงเรียนนะฮะ เบาะต่างๆขึ้นลงง่ายนะครับแล้วก็ส่วนสูงจากพื้นเห็นไหมนิดเดียวเอง ผมว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุนะหรือว่าเด็กตัวเล็กเนี่ย จะไปนั่ง Fortuner ใช่ไหมมันก็ค่อนข้างจะสูงแต่ว่าตัว Veloz เนี่ยถือว่าขึ้นลงง่ายนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปออกแบบมาเพื่อครอบครัวนะฮะน้ำเห็นไหมช่องด้านบนก็มี ช่องด้านล่างอีกสามจุดนะ การขึ้นลงเบาะแถวสามก็ทำได้ง่ายนะจริงๆดันขึ้นอย่างนี้คล้ายๆกับตัว Fortuner เหมือนกัน จังหวะเดียวนะครับ ก็สามารถแบบขึ้นไปด้านหลังได้เลย นี่นะจากจะให้ดูสวิตช์ไอตัวพับตรงนี้อยู่ตรงนี้เลย ผมทำให้ดูกันอีกรอบนะครับกับการขึ้นเบาะแถวสามนะครับแล้วก็การเพิ่มปริมาณการบรรทุกทางด้านหลังนะครับก็คือตัวนี้เลยคันโยกนะครับ โยกลงมาเลยนะฮะอย่างนี้ อ่านะยกขึ้นนะครับ ก็สามารถเดินขึ้นเลยเลยนะฮะอย่างนี้ เห็นไหมฮะ หลังจากนั้นก็พับลงนะครับ อย่างนี้นะครับ ถามว่า ตัวใหญ่อย่างผมเนี่ยนั่งแล้วติดไหมก็ ระดับหนึ่งนะผมว่ามันก็ ออกแบบมาให้เด็กนะฮะผู้ใหญ่ที่มีตัว เออขนาดที่สูงหน่อยก็อาจจะติดขานะครับเดินทางไกลๆต่างจังหวัดอาจจะรู้สึกเมื่อยแต่ว่าเดินทางแบบว่าระยะสั้นๆนะผมว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆภายในให้มาถือว่าครบนะฮะที่วางแก้วสองจุดนะฮะมีมาให้นะครับที่ชาร์จไฟ นะครับวางมือถือได้จากตรงนี้เลยครับแล้วช่องต่างๆช่องไฟแสงสว่างเห็นไหม ใส่ใจนะออกแบบให้แบบโปร่งนะครับนั่งแล้วไม่รู้สึกอึดอัดเพราะก็ให้บานกระจกมาด้วยนะครับ อุปกรณ์วางเห็นไหมตรงนี้ power outlet มีให้นะครับ ตรงนี้มีที่แก้ววางแก้วน้ำซ้ายขวามีให้หมดนะครับ ก็นั่งได้ครับนั่งได้ผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ายังขึ้นมานั่งรู้สึกแบบนั่งได้นะครับ แต่ผมขอติดตรงนี้แหละครับนิดเดียวการวางขาผมว่ามันแคบไปนิดหนึ่งนะ ก็สำหรับด้านหลังนะครับเป็นช่วงล่างนะฮะเป็น torsion beam นะครับเป็นคานแข็งรองรับน้ำหนักแล้วก็มีเหล็กกันโคลงนะครับอันนี้มีเบรกดิสเบรกสี่ล้อนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ Veloz นะ ก็ดีนะครับให้มาเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยยังเป็นดรัมเบรกอยู่เลยแต่ว่าโตโยต้าเนี่ยให้ดิสเบรกมาแล้วนะครับก็ช่วงล่างก็โอเคนะเซ็ตมาเพื่อแบบครอบครัวอาจจะไม่แบบไม่กึ่งสปอร์ตมากนะกันได้นุ่มนวลดีนะฮะ ถังน้ำมันก็รองรับถึง อี ยี่สิบ นะครับเพราะรถรุ่นนี้ประกอบอินโดนีเซียนะปกติประกอบไทยเนี่ยก็จะ ไป อี แปดสิบห้า ด้วยอันนี้ดีไซน์ทางด้านท้าย อยากให้ดูภาพรวมก่อน ผมว่า Veloz เนี่ยเป็นรถที่ดีไซน์ทางด้านท้ายสวยนะผมว่า เนี่ยเส้นสายต่างๆนะครับตัวไฟท้ายเนี่ยเส้นสาย light guiding เนี่ยเห็นไหม ก็จะเป็นตัวลาดยาวเลยเป็นเส้นยาวเลยนะครับ ตรงเนี้ยกลางคืนเนี่ยวิ่งตาม Veloz จะรู้สึกว่าสวยนะ ไฟเบรกดวงที่สามแบบทับทิมตรงนี้มีให้นะครับรูฉีดน้ำกระจกมีให้ที่ปัดน้ำฝนหลังมีให้นะครับไฟฟ้านะครับหลังคา shark fin นะ เสาหลังคาก็มีให้แต่ตัวเริ่มต้นนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆถอยหลังมีให้นะครับไฟ multiplex สะท้อนกลางคืนก็มองเห็นท้ายได้อย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็มาพร้อมกับฝาท้ายแบบไฮดรอลิกนะ อาจจะแบบไม่ได้แบบฝาท้ายแบบ ไฟฟ้าแต่ผมว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับตรงนี้มี เชือกดึงนะครับพับเบาะได้ ก็ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระอย่างที่บอกไปนะครับ อาจจะมีของที่ขนาดใหญ่หน่อยเป็นจักรยานเป็นของที่ยาวเนี่ยเราพับเบาะยาวไปได้เลย หรือพับเบาะตัวนี้ไปด้วยก็ได้ครับแล้วก็ขึ้นไปนอนได้แต่จริงๆแล้วนะครับวิธีการพับอย่างที่บอกไปนะครับมันพับได้เจ็ดรูปแบบเลยท่านผู้ชมเลื่อนเบาะทางด้านหน้าเนี่ยไปให้สุดเลยนะครับแล้วก็ถอดตัวหมอนรองศีรษะออกนะครับแล้วก็ปรับนอนลงมาให้ชนกับเบาะแถวสอง มันก็เพิ่มพื้นที่การนอนได้ รูปแบบการใช้งานเยอะนะครับเดี๋ยวยังไงอย่างที่บอกไปเดี๋ยวแนบให้ดูนะฮะว่าปรับยังไงบ้างนะฮะ รูปแบบการใช้งาน เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูกันแล้วกันผมลองปรับ ตัวเบาะหน้าให้สุดก่อน ถอดหัวเบาะออกนะฮะ แล้วก็ขอเลื่อนเบาะหลังนิดนึงอันนี้ทำให้เป็นตัวอย่างนะ ได้อย่างนี้แล้วนะครับเอาหัวเบาะออกไปแล้วผมขอพับเบาะยาวลงไปเลย อ่าเห็นไหม ตรงนี้เอาไปเก็บข้างหลัง สามารถนอนได้เลย นะครับขึ้นไปนอน เดี๋ยวตากล้องถอยออกมานิดนึงเดี๋ยวผมนอนให้ดู ขออนุญาตนะครับ วิธีการพักผ่อนก็ประมาณนี้ นะครับ ผมนอนแบบ ปรับเบาะเอนไปลงไปหน่อย อ่าประมาณนี้ โดยสารแบบ ออกแคมปงแคมปิ้งอย่างนี้นะครับขยับตรงไปด้านล่างอีกหน่อยก็จะได้พื้นที่การนอน แต่นอนเอกเขนกนอนเอนอย่างนี้ก็โอเคนะ แล้วก็อุปกรณ์อย่างที่บอกไป ทำมาเยอะนะฮะที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงนี้ นอนอยู่สามารถเอื้อมมือไปหยิบได้อย่างสบายนะครับแล้วก็ ตรงนี้เห็นไหม เยอะนะฮะตรงนี้ก็ยังให้อีกนะวางแก้วกาแฟได้นะครับ ยู เอส บี นะฮะ ตรงนี้ เป็น Type A นะครับ ตรงนี้เป็น Type A อยู่ยังติตินิดนึงว่ายังเป็น Type A ยังไม่เป็น Type C นะเพราะอุปกรณ์ทุกวันนี้เป็น Type C หมดแล้ว แต่ก็ยังโอเคที่ให้มาตรงนี้เป็นสองจุดนะฮะ แอร์ ไม่พูดไม่ได้นะครับ แอร์แถวสองแถวสามนี่ก็มีให้หมดนะครับคือเขาจะไม่ได้เป็นตู้แอร์หลักๆนะก็จะใช้ แบบการดูดตัวพัดลมตรงนี้ดูดอากาศจากห้องโดยสารนะครับเข้ามาแล้วก็เป่าแอร์ให้เรานะครับตรงนี้เป็นการปรับทิศทางของแอร์นะครับตรงนี้ปรับช่องลมแอร์ สวิตช์ต่างๆก็เป็นบิดมือนะฮะ ตรงนี้หน้าตาแย่นะโตโยต้าควรจะปรับตรงนี้นิดนึง เป็นดิจิตอลหรือว่าเป็นปุ่มกดยังสวยกว่าแต่ตรงนี้มาเหมือนกับ แม่พูดถึงมันเหมือนอะไรเครื่องซักผ้า แต่ก็ดีนะอาจจะดูแบบโบราณแต่ว่าทนทานทนไม้ทนมือบิดเล่นอย่างนี้ก็ไม่พัง กดอาจจะแบบพังง่ายกว่านะฮะ ดีไซน์ด้านด้านบนก็เป็นสีแบบ เปิดควันบุหรี่นะครับให้ความสว่างโปร่งดีเข้ามานั่งนะฮะ ประมาณนี้ผมว่ามันตอบโจทย์นะ อย่างที่บอกไป ครอบครัวขนาดเล็กนะครับรับส่งลูกโรงเรียนหรือว่าส่ง คุณตาคุณยายไปโรงพยาบาลนะครับ อุปกรณ์ต่างๆทางด้านในก็มีมาให้ครบนะครับ เออตรงนี้เป็น traction control มีให้นะครับอุปกรณ์ จุดวางแก้วมีทั้งด้านซ้ายด้านขวา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตรงนี้ตรงนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะก็จะปรับความหนืดตามความเร็วของตัวรถนะครับ แล้วก็มาตรวัดต่างๆก็เป็นดิจิตอลตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับตรงนี้สามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้นะครับมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะ ทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมดนะฮะในนี้จอตรงนี้ก็ รองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto ได้เหมือนกันนะครับ Air Digital นะครับมีให้ Push Start Smart Entry มีให้นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ ซี วี ที นะครับเอ่อเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้นะครับเฮ้ยตัวนี้ตัวเริ่มต้นมี Wireless Charger ให้เลยฮะ แล้วก็วางในตำแหน่งที่ดีนะสำหรับผมผมว่า ตัวนี้ทำผิวมาดีนะเป็นผิวที่หนืด วางแล้วโอกาสที่โทรศัพท์จะเลื่อนก็น้อยนะฮะ มันเป็นบล็อกที่แบบล็อกได้มือถือได้พอดีนะ เนี่ยครับราคาไม่เกินแปดแสนเนี่ยผมว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้นะเนี่ยพวกนี้อุปกรณ์มีให้หมดเลยนะ ปุ่มมัลติฟังก์ชันมีให้ แล้วก็อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยภายในก็มีครบครันนะครับแอร์แบ็กตรงนี้นะครับถุงลมหกตำแหน่งนะจะโดนตัดตัวหัวเข้าออกไปนะครับแล้วก็มีม่านให้มีด้านข้างให้นะครับก็นับเป็นหกตำแหน่งนะครับอย่างที่บอกไปยังน่าใช้อยู่นะครับราคาต่ำกว่า แปดแสน นะครับอันนี้ยังไม่รวมโปรโมชั่นนะราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น เนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาคุยเนี่ยที่ปรึกษาการขายก็จะให้คำปรึกษานะครับแล้วก็มอบโปรโมชั่นนะครับ เพิ่มเติมขึ้นไปอีก ผมว่าถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับแล้วก็ แบรนด์โตโยต้านี่ก็ถือว่าเชื่อถือได้นะครับ กระจกตัดแสงออโต้พวกนี้อาจจะไม่มีให้นะแต่ผมว่ามันก็เพียงพอแหละครับต่อการใช้งานเบาะอาจจะปรับแบบธรรมดา อุปกรณ์ต่างๆอาจจะดูพื้นๆแต่ผมว่ามันก็ทนทานนะทนไม้ทนมือดีโตโยต้าเดี๋ยวให้ดูนะไอตัววัสดุเบาะนิดนึง เบาะเนี่ยจะเป็น เป็นผ้านะครับ สาม จะเป็นสามวัสดุตรงกลางเนี่ยเป็นผ้าแบบมันลื่นนะ แล้วก็มาเป็นกำมะหยี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนัง นะ ผมว่าสัมผัสมันดีนะนุ่มนะนุ่ม เบาะก็ให้มาเป็นที่เบาะที่นุ่มตรงนี้ ละเอียดดี ก็สามวัสดุเลยนะครับแล้วก็ตัดกันกับตัวคอนโซลต่างๆเอามาเป็นสีเงินสีดำนะครับเบาะก็เป็นโทนเดียวกัน ก็ให้ สีที่สวยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทางด้านในก็ให้มาครบครันนะครับ โอโถงกว้างขวางนะครับเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ซื้อไปอยากจะให้บุตรหลานนั่งเดินทางต่างจังหวัดนะครับต่างๆก็อย่างที่บอกไป ระบบป้องกันความปลอดเออระบบเสริมความปลอดภัยต่างๆก็ให้มาครบนะป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกนะครับ หรือว่าถ้าขยับเงินไปอีกไปตัวท็อปนะฮะก็จะได้ Toyota Safety Sense ด้วยนะครับแจ้งเตือนก่อนการชนต่างๆก็จะมีมาให้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากแบบใช้ในเมืองเป็นหลักนะครับรับลูกรับหลานส่งโรงเรียนนะฮะก็ตัวนี้ครับราคาประหยัดนะครับไม่ไม่เกิน แปดแสน บาทนะครับ อาทีนี้มีติดเอาไว้คือเรื่องตาน้ำนะ ตัว Veloz นะครับใช้เครื่อง บล็อกนี้เลยนะครับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ก็เป็นบล็อกที่เราใช้กันมานานแล้วล่ะในตัว Vios ต่างๆนะครับเป็น สอง เอ็น อาร์ นะครับ Vios เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ก็ใช้บล็อกนี้นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกมันเป็นพื้นฐานเครื่องที่ทนอยู่แล้วแล้วก็มันมีจุดจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ครับบริเวณนิ้วมือผมนะฮะ ก็คือตาน้ำเพราะว่าพื้นฐานของตัวนี้นะครับก็นำไปใช้ใน ตัว Yaris Cross ด้วยนะครับซึ่งตาน้ำตรงนี้เขามีเอาไว้ก็ กรณีที่เราติดตั้งพวกอินเวอร์เตอร์นะครับเราจะเดินน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยงระบบไฮบริดนะครับก็เลยมีตาน้ำตรงนี้โผล่ขึ้นมาหนึ่งจุดนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมที่ซื้อไปรถก่อนๆนะครับจะมีปัญหาก็คือตาน้ำในซึมนะครับแต่ตอนนี้ทางโรงงานเขามีการปรับปรุงมาแล้วนะครับเชื่อมั่นได้นะครับว่าตัวนี้อุดอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่า part ที่เอามาอุดต่างๆเนี่ยเปลี่ยน part แล้วนะครับมีความทนทานเหนียวแน่นกว่าเดิมนะครับ เชื่อถือได้นะครับก็หมด หมดห่วงนะผมว่าไม่น่าจะแบบ อะไรมากนะฮะ ก็ภาพรวมประมาณนี้ผมว่า Veloz ก็ยังเป็น รถยนต์นะครับเจ็ดที่นั่งรุ่นหนึ่งที่ยังน่าใช้อยู่นะครับราคาดีแล้วก็ออปชั่นดีนะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็ดูสวยนะ ผมว่าก็ ไม่น่ากังวลแล้วล่ะ กับการใช้งานต่างๆของตัว Veloz แม้จะประกอบอินโดนะครับแต่ว่า ก็อยู่ภายใต้แบรนด์ของโตโยต้านะ ก็น่าเชื่อถือนะฮะ ก็วันนี้ก็ภาพรวมประมาณนี้นะครับผมพาชมรอบๆอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ แนะนำนะครับว่าตัวตาน้ำเนี่ยได้รับการปรับปรุงมาแล้วนะครับแล้วก็การ warranty ต่างๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดสนใจนะครับติดต่อชมรถที่นี่เลยนะครับ โตโยต้า ไดมอนด์ ออโต้ นะครับโชว์รูมเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับก็เชิญชมตัวจริงได้ที่นี่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง Toyota Diamond Auto นะครับข่าวสารยานยนต์ดีๆนะครับแล้วก็สาระการใช้รถนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ